วิธีใส่ปุ๋ยคอก ทุเรียนปลูกใหม่ ทุเรียนเล็ก ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะปลูกทุเรียนนะครับ ในการเตรียมดินนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับในแปลงผมนะครับ ผมจะเตรียมดินด้วยปุ๋ยคอกนะครับ และโดโลไมต์นะครับ แต่นะครับสำหรับปุ๋ยคอกนะครับ ผมจะใช้ปุ๋ยคอกหมักนะครับ หรือว่าปุ๋ยคอกเก่านั่นเองนะ ผมจะไม่ใช้ปุ๋ยคอกสดใหม่นะครับ นี่เข้ามาชมปุ๋ยคอกของผมนะครับ อันนี้เป็นขี้ควายนะครับ เป็นขี้ควายหมักของผมนะครับ นี่มันก็จะเป็นผงอย่างนี้เลยนะครับ สีมันก็จะเป็นเก่าๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะไม่มีความร้อนแล้วนะนี่แบบนี้นะครับ แนะนำให้ใช้แบบนี้เลยนะ อย่าใช้แบบที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ ใช้แบบผงๆอย่างนี้นะครับ มันจะปลอดภัยกับต้นทุเรียนเราที่สุดนะครับ วิธีการหมักของผมนะครับ ผมจะหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือท่านจะใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือปุ๋ยยูเรียนะครับ ในการหมักก็ได้นะ เพราะว่านะครับกระบวนการย่อยสลายของปุ๋ยคอกนะครับ เขาจะดึงไนโตรเจนนะครับ เพื่อมาใช้ในกระบวนการของเขานะ ถ้าเราไม่หมักนะครับ เราก็ควรใช้ปุ๋ยคอกที่มันเก่านะครับ คือเก่าก็คือประมาณ ห้า เดือน หก เดือนขึ้นไปนะ ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ปุ๋ยคอกสดใหม่นะครับสำหรับการเตรียมดินนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ให้ท่านเว้นบริเวณที่จะปลูกไว้รัศมีประมาณหนึ่งศอกนะครับ บริเวณที่จะปลูกนี่ห้ามใส่นะ ปุ๋ยคอกนะ แต่โดโลไมต์ท่านใส่ทั่วๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นจากประสบการณ์ผมนะครับ เพราะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ หรือว่าเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านกระบวนการหมักมาแล้วนะครับ เมื่อเราใส่ลงไปในดินของเรานะครับ แล้วเขาไปเจอน้ำนะครับ มันก็จะเกิดความชื้นนะครับ มันอาจจะเกิดกระบวนการย่อยสลายซ้ำขึ้นได้นะ ซึ่งกระบวนการย่อยสลายของเขานะครับ อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะดึงไนโตรเจนเข้ามาใช้ในกระบวนการนะครับ และก็จะเกิดความร้อนนะครับ ถ้าท่านใส่บริเวณที่ท่านปลูกนะครับ มันจะทำให้รากทุเรียนของท่านเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ และต้นของท่านนะครับ จะมีอาการพวกใบเหลืองนะครับ เนื่องจากขาดไนโตรเจนนะครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกมันดึงไปนะ และจะมีอาการใบไหม้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการเตรียมดินนะครับ ให้เว้นบริเวณที่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งศอกนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นวิธีการใส่ปุ๋ยคอกสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ซึ่งในแปลงผมนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยปีละสองครั้งนะ ครั้งแรกก็จะประมาณช่วงเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง นะครับ หลังจากผมคลุมฟางข้าวเสร็จนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ คือทับไปบนฟางข้าวเลยนะ เพราะว่าท่านก็เห็นไปแล้วนะครับ ปุ๋ยคอกของผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผงนะครับ มันสามารถซึมลงไปด้านใต้ถึงหน้าดินของเราอยู่แล้วนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นช่วงเดือนสามเดือนสี่นะครับ ก็คือผมจะมีการเติมฟางข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนสามเดือนสี่นะ และผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยเลยนะครับ หรือนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีการคลุมฟางข้าวนะครับ ท่านจะใส่ปุ๋ยคอกในช่วงนั้นก็ได้นะ แต่นะครับผมแนะนำเลยนะครับ ควรที่จะใส่นะครับปุ๋ยคอกนะครับอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนะครับเติมอินทรีย์วัตถุให้ดินนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนนะครับระบบรากทุเรียนเนี่ยเขาต้องการดินที่มีอินทรีย์วัตถุนะครับซึ่งโดยส่วนมากแล้วนะครับดินมักจะมีอินทรีย์วัตถุน้อยนะนอกเสียจากว่าเป็นดินในป่าจริงๆนะครับมันถึงจะมีอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับและนะครับปุ๋ยคอกนะครับก็ยังมีธาตุเสริมด้วยนะซึ่ง ตามตารางนี้เลยนะครับท่านจะเลือกใช้มูลสัตว์ชนิดไหนนะครับท่านก็ไปเลือกดูนะขี้หมูก็ได้นะครับขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายก็ได้นะครับแต่ในแปลงผมที่ผมเลือกใช้ขี้ควายเพราะว่าผมสนับสนุนคนใกล้บ้านนะครับใกล้บ้านเขาเลี้ยงควายนะผมก็สนับสนุนกันไปนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยคอกไม่ให้เกิดปัญหากับต้นทุเรียนนะครับผมแนะนำเลยนะก็คือท่านควรใส่ปลายทรงพุ่มออกไปด้านนอกนะครับห่างจากทรงพุ่มประมาณหนึ่งคืบก็ได้นะครับคือปุ๋ยคอกนะครับไม่ควรใส่ทับบริเวณรากทุเรียนนั่นเองนะเพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับอย่างเช่นใส่แล้วใบเหลืองอย่างเงี้ยคือท่านใส่ใต้ทรงพุ่มเยอะเกินไปนะครับมันก็จะเกิดใบเหลืองมันก็จะเกิดใบไหม้ได้นะถ้าท่านใส่ปลายทรงพุ่มออกไปด้านนอกนะครับมันก็จะไม่มีปัญหานะครับไม่ส่งผลกระทบกับต้นทุเรียนของท่านเลยนะและนะครับก็ไม่ควรใส่หนามากๆนะครับควรใส่แบบบางๆนะครับปลายทรงพุ่มออกมานะครับซึ่งไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าในแปลงผมนะครับผมใส่ตั้งแต่เตรียมดินอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ขยับออกตามปลายทรงพุ่มมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับดินของเรามันก็จะมีอินทรีย์วัตถุอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับขยับออกไปเรื่อยนะครับใส่ทุกปีนะครับอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวมาชมนะครับวิธีการใส่ของผมนะครับผมก็ง่ายๆนะครับโรยบางๆปลายทรงพุ่มนะครับไม่ต้องหนามากนะนี่นะครับปลายทรงพุ่มนะครับก็คือถ้าท่านใส่แล้วมันมีปัญหานะครับต้นทุเรียนมันใบเหลืองใบไหม้เนี่ยให้ท่านขยับออกไปอีกได้นะนี่นะครับโรยไปเลยนะครับบางๆอย่างนี้นะครับ มีเยอะนะครับใส่ออกไปไกลๆเลยก็ได้นะครับท่านจะได้เติมอินทรีย์วัตถุนะครับให้รากทุเรียนมันขยายออกมากินนั่นเองนะมันก็จะเป็นการล่อรากทุเรียนของเราออกมาด้วยนะครับนี่นะครับของผมเป็นผงๆอย่างนี้เลยนะครับโรยไปเลยนะครับ โรยบางๆนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับออกมาด้านนอกนะครับต้นทุเรียนของเรามันก็จะไม่มีผลกระทบนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นฝุ่นๆอย่างนี้เลยนะครับของผมนะครับ แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับ ช่วงนี้ลมมันแรงนะครับ ควรที่จะใส่เมสนะครับป้องกันฝุ่นนะเพราะว่าไอ้ฝุ่นในปุ๋ยคอกเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบกับร่างกายคนของเราได้คนเราได้เหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่ ก็หนึ่งคู่นะครับพอเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยคอกแล้วอย่าลืมนะครับไตรโคเดอร์มานะครับ ท่านควรที่จะใช้ให้มันถี่ขึ้นนะ ช่วงที่เราใส่ปุ๋ยคอกใหม่ๆนะครับ ก็แนะนำเป็น สิบ วันครั้งไปเลยนะครับ เพื่อให้ ไตรโคเดอร์มานะครับ มันไปเจริญเติบโตอยู่ในโคกทุเรียนของเรานะครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันก็เป็นอาหารของไตรโคเดอร์มานะครับทำให้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของปุ๋ยคอกนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ